สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแนวทางการประกอบศาสนพิธีตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าหลักการทำบุญนั้นมีอยู่ 3 ประการคือ ทาน ศีล และภาวนา ซึ่งคนโดยส่วนมากในปัจจุบันนั้นไม่ได้คำนึงถึงหลักการที่ถูกต้องในการปฏิบัติหรือประกอบศาสนพิธีตามหลักพระพุทธศาสนานั้น แต่กลับถือเอาความโก้หรูหรืออวดสถานะที่ร่ำรวยมั่นคงของตัวเอง ซึ่งผิดไปจากการประกอบหลักศาสนพิธีสำหรับการประกอบหลักศาสนพิธีที่ดีนั้น จะต้องประกอบไปด้วย 4 อย่าง ซึ่งเป็นหลักการที่เป็นความเหมาะสมสำหรับการประกอบศาสนพิธี ได้แก่ 1. ต้องประหยัด 2. ต้องให้ได้ประโยชน์และคุ้มค่า 3. ต้องถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม 4. ต้องเหมาะสม ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ การประกอบศาสนพิธีนั้น มีหลักการแรกก็คือต้องประหยัด คือใช้จ่ายเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ทำแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ตัดสิ่งที่ไม่ใช่กุศลออกไปเสีย เช่น การมีสุราเมรัยหรือเครื่องดื่มมึนเมาในงานมงคลหรืองานอวมงคลต่างๆ หรือการมีมหรสพสมโภชงานดนตรีรื่นเริงหรือการแสดงต่างๆ ซึ่งจะทำให้สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและไม่ได้เป็นบุญกุศลแต่อย่างใด โดยเฉพาะเมื่อมีคนกินเหล้าจะทำให้คนขาดสติและทะเลาะวิวาทก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายมากไปกว่าที่จะทำให้เกิดบุญกุศล ส่วนที่สองต้องให้ได้ประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่า หลักการปฏิบัติตามหลักศาสนพิธีของพระพุทธศาสนานั้น จะต้องให้ได้ประโยชน์สูงสุดและมีคุณค่าที่แท้จริง ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นหรือบุคคลที่เข้าร่วมงานทำให้มีกำไรมากกว่าการขาดทุน ซึ่งกำไรในที่นี้คือผลบุญ ไม่ใช่กำไรที่เป็นเงินตราแต่อย่างใด ควรที่จะให้เกิดบุญล้วนๆ ไม่มีบาปเข้ามาปะปน เช่น ไม่ควรฆ่าสัตว์ใหญ่เพื่อมาเลี้ยงแขกในงาน เพราะจะกลายเป็นบาปมากกว่าที่จะเป็นบุญทำให้เกิดความขุ่นมัว บุญที่ได้รับก็จะได้รับไม่เต็มที่ ส่วนที่3คือต้องให้ถูกขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของสังคมที่กำหนดไว้ ซึ่งการทำบุญแต่ละอย่างนั้น บางครั้งเราอาจจะละเลยขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามไป ซึ่งทำให้ผิดรูปแบบการทำบุญที่แท้จริง หรือไม่เข้าถึงแก่นแท้ของศาสนพิธีนั้น เช่น การบวชนาค การบวชนั้นถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่แสดงออกถึงความกตัญญูของบุตรชายที่จะตอบแทนพระคุณของบิดามารดา มิใช่การจัดงานเอิกเกริกยิ่งใหญ่ เพื่ออวดสถานะความมั่นมี หรือความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจของผู้จัดงานแต่อย่างใด แต่ให้เป็นไปเพื่อดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา และสุดท้ายคือต้องให้เหมาะสม ซึ่งความเหมาะสมนี้ก็ต้องเหมาะสมกับเวลาที่จัดงาน และเหมาะสมกับฐานะทางเศรษฐกิจของตนเอง โดยที่เวลาในการจัดงานนั้นไม่ควรยืดเยื้อ และควรดูว่าผู้ที่เข้าร่วมงานนั้นจะได้ประโยชน์อะไรจากการร่วมงานนั้นด้วย ส่วนเหมาะสมกับฐานะของตนเองนั้นต้องไม่ให้ตนเองไปกู้หนี้ยืมสินของผู้อื่น เพื่อมาประกอบศาสนาพิธี จนสุดท้ายตนเองกลายเป็นหนี้สินหลังจากจบการประกอบศาสนาพิธี ซึ่งทำให้ปกติแล้วแทนที่จะได้บุญกลับต้องเป็นทุกข์ เพราะไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นเขามา อาจกล่าวโดยสรุปได้ว่าการประกอบศาสนพิธีตามหลักพระพุทธศาสนานั้น จะต้องเน้นถึงความเป็นระเบียบแบบแผนที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมที่ดีงามของพระพุทธศาสนา และไม่ขัดต่อจารีตศีลธรรมของสังคม ซึ่งในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนั้น เจ้าภาพซึ่งเป็นผู้ประกอบศาสนพิธี จะต้องคำนึงถึงการเงินของตนเอง เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความทุกข์ในหลังจากการประกอบศาสนพิธีที่ตนเองได้จัดขึ้น และสำคัญที่สุดคือจะต้องมีสติปัญญาในการไตร่ตรองพิจารณาถึงความเหมาะสม เช่นนี้แล้ว การทำบุญหรือการประกอบศาสนพิธีของท่าน ก็จะเข้าถึงบุญอย่างแท้จริง และผู้ที่เข้าร่วมประกอบศาสนพิธีหรือเข้าร่วมงานของท่าน ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญกุศลตามไปด้วย